ค่ะ
มันเป็นในพันธุ์หรือยังไงครับทำไมขนาดสูงมันต่างกันครับ
มันจะเป็นชิ้นผ่าตาค่ะพวกนี้
อ๋อผ่าตาตัวนี้ผ่าตาหมดเลย
ค่ะ ถ้าเป็นสูงๆขึ้นหน่อยจะเป็นไม้แยกหน่อค่ะตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อ
อ๋อความพิเศษ
3 เดือน3 เดือนได้ค่ะเหมือนบอนสีอะค่ะ
อ๋อ แบบเท่ากับสับ บอนสีเลย
ค่ะ
3 เดือนนี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะแตกหน่อออกมาแบบนี้
อาจจะน้องๆจันประกายดาว
น้องจันทร์ประกายดาวลักษณะของจันเงินนี่เราดูยังไง
ใบเขาจะเป็นสีตะกั่วค่ะจันเงิน
อ๋อไปเป็นสีตะกั่ว
ค่ะจะคล้ายๆกับจันเขียวแต่ว่า
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ร้านนินวดีนะครับที่มี ไม้สวยๆนะครับไม้มงคลบอนสีเสน่ห์จันทร์นะครับครั้งที่แล้วเราพาท่านผู้ชมมาชมบอนสีซึ่ง สวยๆนะครับเป็นบอนสีเทพๆนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชม ไม้ที่มาเป็นกระแสนะครับก็คือเสน่ห์จันทร์นะครับเรามาดูว่าที่บ้านเขาใช้วิธีการดูแลยังไงที่ทำให้ต้นเสน่ห์จันทร์ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ ขาวเสน่ห์จันทร์แดงนะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนเสน่ห์จันทร์เขียวเนี่ยดูแลแล้วมันมีฟอร์มสวยนะครับพี่เขากำลังดูแลสวนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชม เสน่ห์จันทร์นะครับนี่ครับอันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับก็คือเราเคยสัมภาษณ์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูการเลี้ยงยังไงให้มันได้ฟอร์มสวย นะครับการจัดดูแลนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นสแลมใช่ไหมครับ
ค่ะสแลมค่ะ
นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ
ใช้ผ้าสแลมประมาณ80-60ค่ะ
80-60นะครับสีที่ใช้ระหว่างสีเขียวกับสีดำตัวไหนดีกว่า
ส่วนมากเขาจะใช้สีเขียวค่ะเพราะว่ามันกรองเอ้ยสีดำค่ะเพราะว่ามันกรองแสง
สีเขียว ใช้สีดำนี่ครับข้างบนเพิ่นจะใช้
มันกรองแสง
สีดำนี่คือเราเวลาเราซื้อมา จากตลาดหรือจากร้านเราก็จะเอามาไว้ที่ในร่มก็คือบังสแลมด้านบนนี่คือจะมีต้นไม้ไหมครับมีต้นไม้เล็กน้อย
ค่ะเล็กเล็กน้อยค่ะ
นี่ครับเรามาดูต้น
ตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ
เสน่ห์จันทร์ขาวนี่ครับฟอร์มเขาจะเขียวสดใสก็เขาจะตั้งไว้แบบนี้นี่ครับตอนนี้เสน่ห์จันทร์เป็นยังไงบ้างราคา
ก็เรื่อยๆค่ะอยู่เรื่อยๆ
เรื่อยๆเนาะ เรามาดูฟอร์มที่เล็กก่อนราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ฟอร์มเล็กๆเรามาดูฟอร์มเล็กก่อนนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็อยู่ราคาประมาณ700ค่ะ
นี่คือฟอร์มไซส์นี้
ค่ะ
700 บาทนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ก็
มี 700มี600ตามไซส์ค่ะ
ตามไซส์นะขอดู600หน่อยครับ
ตัวนี้600ค่ะ
600อันนี้ครับ
ค่ะ600 บาท
ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือราคา600วันนี้พาท่านผู้ชมมาเช็คราคาเสน่ห์จันทร์
ใช่ค่ะ
นะครับว่าแต่ละราคามันเป็นยังไงบ้าง ก็คือแล้วแต่ความสวยของฟอร์มใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วแต่ความสวยค่ะ
อย่างฟอร์มนี้นะครับสวยมากเลย
ฟอร์มนี้850
ฟอร์มนี้850นะครับฟอร์มก็คือ ค่อนข้าง
มี5ใบ
5 ใบแต่ต้นเตี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นในพันธุ์หรือยังไงครับทำไมขนาดสูงมันต่างกันครับ
มันจะเป็นชิ้นผ่าตาค่ะพวกนี้
อ๋อผ่าตาตัวนี้ผ่าตาหมดเลย
ค่ะ ถ้าเป็นสูงๆขึ้นหน่อยจะเป็นไม้แยกหน่อค่ะตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อ
อ๋อ ความพิเศษก็คือไม้แยกหน่อจะมีความสูง
ใช่ใช่ค่ะเป็นโคนเขาจะมีโคนตรงนี้
อ๋อนี่คือความรู้ที่ได้จากนี่นะครับเรามาดูใบของเขา
ค่ะ
อย่างนี้ครับนี่ครับมันจะเป็นเส้นกระดูกใช่ไหมครับ
ค่ะกระดูกสีขาว
มันจะชัดเจน
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมชัดเจน ร้านของพี่นินวดีนะครับเขาจะมี
ค่ะ
เสน่ห์จันทร์นี้ที่บ้านมีประมาณกี่กระถางครับเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ย
เยอะอยู่ค่ะประมาณ10กว่าค่ะ 10 กว่า
10 กว่ากระถาง
ค่ะ
ราคาก็คือไม่แพงเนาะ
ค่ะ
ราคาก็คืออยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ย่อมเยาค่ะ มีราคาตั้งแต่350
350นะครับท่านผู้ชม
ค่ะจนถึง2,500
อ๋อจนถึง 2,500 แล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ขนาด
ค่ะ แล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ขนาด
อย่างตัวนี้นะครับ
ฟอร์มนี้ก็อยู่ที่ราคา1,500 บาท
อ๋อเดี๋ยวมาดูราคา 1,500 บาทจะเป็นความสูงประมาณนี้
ค่ะ
30 เซนได้เนาะ
ได้ค่ะ
30 กว่านะครับนี่ก็คือฟอร์มขนาดของเสน่ห์จันทร์ นี่ครับก็จะมีแบบสวยๆเลย
ค่ะ
นะครับนอกจากเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์ที่มีราคาต่อ
อันนี้เสน่ห์จันทร์เขียว
นี่ก็คือฟอร์มเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับฟอร์มใหญ่
ค่ะ ก้านลายค่ะจันทร์เขียวจะเป็นก้านลายลาย
ฟอร์ม จันเป็นจันทร์เขียวก้านลายดูก้านลายก่อนนะครับนี่ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นลายๆนะครับ ลักษณะลาย นี่ครับเขาเรียกว่าเสน่ห์จันทร์เขียวก้านลาย นี่ครับมันไม่เหมือนโกเมนเนาะตัวนี้
ไม่เหมือนค่ะโกเมนจะเป็น
นี่ครับท่านผู้ชม
โกเมนใบเขาจะกลม
อันนี้มาดูโกเมน
ค่ะจันโกเมน
อย่างโกเมนตัวนี้ก็คือใบเขาจะกลมนะครับนี่ครับ
ใช่ค่ะก้านจะออกสีน้ำตาล
ก้านออกสีน้ำตาลความแตกต่าง นี่ครับคือเสน่ห์จันทร์ราคาฟอร์มนี้เท่าไหร่ครับเสน่ห์จันทร์เขียว
จันเขียวอยู่ที่450
450นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ450พิกัดนี้อยู่ที่ บ้าน
ค่ะบ้านศิวรักษ์
ศิวรัก ษ์หมู่ที่
13ค่ะ
13 ตำบลสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
ก็ร้านที่เคยมาถ่ายแล้วนะครับนี่ครับแต่วันนี้ก็คือ พามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์เขียวเนาะ
เสน่ห์จันเขียวหมดเลยค่ะ
จันทร์เขียว2ฟอร์มฟอร์มนี้ตัวไหนแพงกว่ากันครับหรือเท่ากัน
ราคานี้เท่ากันค่ะ
ตอนนี้คือขนาดไหน
ค่ะ450เท่ากัน
450ไม่แพงนะครับเป็นฟอร์ม
ใช่ค่ะ จะ
นี่
แทงลูกแล้วค่ะ
อ๋อมันแทงลูกแล้วนี่อายุกี่เดือนแล้วครับแทงลูกได้ขนาดนี้
อันนั้นประมาณ5-6 เดือนได้แล้ว
5-6 เดือน เรามีเคล็ดลับยังไงทำให้เสน่ห์จันทร์เขียวมันสวยแบบนี้ครับ
เลี้ยงใส่ใบก้ามปูธรรมดาเนี่ยค่ะเป็นดินปูลูกใบก้ามปู
ใบกำป แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่ปุ๋ยออสโมโคส
แสงก็แบบที่เคยพูดเนาะ
จ้ะ
นี่ครับราคาไม่แพงสวยมากนะครับ เรามาดูเสน่ห์จันทร์ต่อมาก็คือเสน่ห์จันทร์ตัวนี้คือ
เสน่ห์จันดำค่ะ
เสน่ห์จันทร์ดำนะครับท่านผู้ชม
อันนั้นใบเขาจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าเขาผ่า
อ๋อเป็นผ่ายอดแล้วมาเสียบ
ฉีกออกมา ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับ
กำลังพักฟื้น
ฟักฟื้นอยู่ตอนนี้กี่เดือนถึงมันจะติดครับ
ประมาณ3 เดือน
อ๋อ
3 เดือน
3 เดือนติดนะครับตอนนี้แข็งแรงแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาต่างกันไหมครับ
ตัวนั้น 700ค่ะ
ตัวนี้ตัวไซส์ขนาดนี้ 700ครับท่านผู้ชมนี่ครับเสน่ห์จันทร์
ใช่ใช่
เสน่ห์จันทร์ดำนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือผ่าหัว
ใช่ใช่ค่ะ
คือเขาสามารถขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวหรือก็
ใช่ค่ะผ่าชิ้นตาค่ะผ่าชิ้นตาค่ะ
ตัดผ่าชิ้นตา อย่างเราผ่าปุ๊บเนี่ยนานขนาดไหนที่มันจะแตกแทงหน่อออกมาใหม่
ประมาณ 3 เดือน3 เดือนได้ค่ะเหมือนบอนสีอะค่ะ
อ๋อ แบบเท่ากับสับ บอนสีเลย
ค่ะ
3 เดือนนี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะแตกหน่อออกมาแบบนี้ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบ เด็กถอดยอดออกมาแล้วก็ดูแลตามปกติเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ครับ ก็เป็นเสน่ห์จันทร์ไม้เนื้อหอม
อืม มันเป็นตาก็จะผ่าชิ้นตาเขา
นี่ครับท่านผู้ชม มันจะเป็นตานะครับเนี่ยครับ มาดูชัดๆนะครับมันจะเป็นตาเนี่ยครับท่านผู้ชม ตาที่แทงยอดออกมาเนี่ยครับคือการขยายพันธุ์วันนี้เรามาดูกันวิธีการขยายพันธุ์ กว่าจะโตอย่างนี้นะครับใช้เวลาถึง3 เดือนนะครับท่านผู้ชม
3 เดือนค่ะกว่าจะได้ตาเขาขึ้นมา
กว่าจะได้ตาเขากว่าจะได้ลูกออกมาจำหน่ายแบบนี้ก็คือค่อนข้างใช้เวลานานมันก็จะเลยมีความโตช้ามันก็เลยเป็นเหตุผลทำไมว่า
ใช่ ใช้เวลานาน ใช่ค่ะ
เสน่ห์จันทร์ที่โตช้ามันก็เลยหามีคนต้องการสูง
เออ ค่ะหายากราคาแพงหน่อย
มันก็เลยหายากมันก็เลยทำให้ดีดตัวขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ อันนั้นจะเป็นจันนาคค่ะ
นี่ครับ เราไปดูจันนาคครับท่านผู้ชม นี่ครับ จันนาค
อันนี้เป็นจันนาคค่ะ
นี่ครับจันนาคจันนาคจะสวยมากเลยนะครับนี่ครับ ดูครับฟอร์ม อายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ใช่ไป ตัวนี้ก็ประมาณ7-8 เดือนเหมือนกันค่ะ
7-8 เดือนจะถ่ายดูใกล้ๆนะ7-8 เดือน ฟอร์มสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ7-8 เดือนราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับเสน่ห์จันนาค
เสน่ห์จันนาค ฟอร์มนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ2,500ได้
อ๋อ2,500นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อที่เบอร์คุณนินวดีเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
095ค่ะ
ครับ
350ค่ะ
ครับ
9037
ครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ในคลิปวิดีโอนะครับก็
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นจันเงิน
ไหนครับจันเงิน
นี่ค่ะ
เรามาดูจันเงินนะครับนี่คือ จันเงินถ้าท่านผู้ชมมองหา
จันเงินนี่ราคาจะสูง ประมาณจันประกายดาวได้ค่ะราคาจะน้องๆจันประกายดาว
น้องจันประกายดาวลักษณะของจันเงินนี่เราดูยังไง
ใบเขาจะเป็นสีตะกั่วค่ะจันเงิน
อ๋อไปเป็นสีตะกั่ว
ค่ะจะคล้ายๆกับจันเขียวแต่ว่า ตรงเขาเรียกหัวใจมันจะไม่เหมือนกัน
นี่ครับ
ใต้ใบเขาจะลายๆหน่อย
ครับ
จันเงิน
นี่ใต้ใบลายๆแบบนี้นะครับโอ้ลายมันก็ลายสวยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะสวย
นี่ครับดูความลายดูครับ
จันเขียวจะไม่มีลายค่ะใต้ใบ
นี่ครับ ลายแบบลายเงาสวยเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะจันเงิน
ครับจันเงินเห็นไหมครับโอ้ลายเขาสวยมากนะครับจริงๆฟอร์มไซส์นี้อายุเท่าไหร่ครับ
ฟอร์มไซส์นี้ก็ประมาณ เป็น1 ปีได้แล้วค่ะ
1 ปี
ค่ะ
1 ปีนะครับท่านผู้ชมลายสวยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
กระถางนี้3,800ค่ะ
โอ้3,800นะท่านผู้ชมขยายพันธุ์นานไหมครับ กว่าจะออกลูก
ตัวนี้กำลังแยกค่ะกำลังแยกออก
อ๋อกำลังแยกโอ้ท่านผู้ชม เขามีความเงางามแล้วก็สีออกเงินเงินนะครับ
ค่ะเป็นสีตะกั่วจันเงิน
สีตะกั่วมันสีตะกั่วมันออกเขียวแล้วก็ออกเงินสีตะกั่วสวยมากเลยนะครับฟอร์มนี้3,000
3,800ค่ะ
800 บาท โอ้สวยมากนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมเสน่ห์จันทร์แล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์ที่เพิ่นไว้ในกระบะอีกเราไปดูนะครับนี่ครับ
อันนั้นจะเป็นจันโกเม
จันโกเมนนะครับนี่ครับ ก็จะมีนี่ครับ สวยมากเลยนะครับ กระถางเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้250
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมีงบไม่เยอะนะครับเนี่ยครับ ไซส์นี้ก็น่าจะนำไปเลี้ยงได้นะครับ ก็ฟอร์มสวยนะครับ
จันโกเมนจะเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายโตเร็วค่ะเลี้ยงง่ายโตเร็ว
เลี้ยงง่ายโตเร็วอ๋อโตเร็วนะครับ นี่ครับเป็นไม้เนื้อหอมไม้กระแส
เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว
ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ มันก็เลยทำให้
ใช่
มีราคาแล้วก็ คนนิยมเลี้ยงก็คือ เป็นการเลี้ยงไม้ที่เสริมสิริมงคลนะครับ ให้กับบ้านให้กับตนเองนะครับ
ค่ะ
ผู้เลี้ยงก็จะมีเสน่ห์แล้วก็มีคนชมชอบ แล้วก็ทำธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่ครับก็จะเป็นฟอร์มเล็กๆนี่ครับ จันขาวตอนนี้จะเป็นจันขาว แล้วก็ออมชมพูนะจันขาวไซส์นี้ราคาอยู่ที่600 บาท แล้วก็จันดำนะครับ250 บาทไซส์เล็กนะครับไซส์เล็ก
ค่ะ
ก็เพิ่นจะเอาไปขายที่ตลาดนัดมาทวีวันเสาร์ไปออกร้านนะครับ
ค่ะ
ไปให้กับคนรู้จัก แต่ถ้าท่านผู้ชมมาที่ร้านเนี่ยครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูหน้าร้าน จะมีเยอะมากนะครับ ในส่วนของเสน่ห์จันทร์วางเรียงรายเป็นชั้นๆเลยนะครับ แล้วก็มีไซส์เล็กๆ เยอะมากนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ด้านล่างก็จะมีเสน่ห์จันทร์ด้วยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับก็คือบรรยากาศถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้มาก็ ลองดูในคลิปวิดีโอก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านล่าง นี่คือเสน่ห์จันทร์ อันนี้เสน่ห์จันทร์โกเมนหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
จันโกเมนหมดเลย
เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเสน่ห์จันทร์โกเมน นอกจากนี้ด้านล่างก็จะมีตระกูลอโกนิมา
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีหลักทรัพย์ค่ะตัวนี้หลักทรัพย์
ต้น หลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ตัวนี้อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ค่ะ
หลักทรัพย์เท่าไหร่ครับ
หลักทรัพย์150ค่ะ
150อำนาจเจริญเท่าไหร่ครับ
150เหมือนกันค่ะ
อ๋อไซส์นี้ราคา150หมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตระกูลอโกนิมานี่มีอะไรบ้างมีนี่
อ๋อมันมีหลายอย่างค่ะแต่มันมีหลายสายพันธุ์
ครับ อ๋อนี่ตัวนี้ก็คือ
ค่ะอันนี้จะเป็นกวักมงคล
อันนี้กวักมงคลแล้วก็อัญมณีเงินเนาะ
ค่ะ อันนั้นเพชรน้ำหนึ่งค่ะ
ใช่ไหม เพชรน้ำหนึ่งเหรอ
ค่ะ
เพชรน้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนู้นอันนั้น
อันนั้นก็หลักทรัพย์เหมือนกัน
หลักทรัพย์นะครับ เยอะเลยนะครับ ก็จะมีตระกูลอโกนิมาค่อนข้างเยอะ ชั้นบนก็จะมีแก้วสารพัดนึกนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศ ร้านของคุณ นิวดีนะครับ นี่คือ แก้วสารพัดนึกเรามาดูแก้วสารพัดนึกกันต่อนะครับท่านผู้ชม แก้วสารพัดนึกเนี่ย ก็คือปลูกง่ายไหมครับ
ตัวนี้ปลูกง่ายค่ะ
เป็นหัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นพืชหัวนะครับปลูกง่าย ตัวนี้เป็นตัวฟอร์มตัวผู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ฟอร์มตัวผู้จะมีราคาแพงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีตัวเมียด้วย
ค่ะตัวนี้ตัวเมีย
อันนี้คือต้นตัวเมีย
ตัวเมียใบเขาจะออกยาวๆตัวเมีย
อันนี้คือลักษณะของ ตัวเมียนะครับ แก้วสารพัดนึกตัวเมีย ฟอร์มนี้ราคา
ตัวนี้ไม้เลี้ยงปีแล้วค่ะ
อ๋อ เป็นปีแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ ถึงเป็นปีเขาถึงจะมีหัวค่ะ
เป็นปีแล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่
นี่ครับ
ถ้าเป็นไม้เนื้อเยื่อช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะยังไม่มีหัว
จะยังไม่มีหัวนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ครับ
ถ้าไม้ปีจะมีหัว
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้200ค่ะ
200 จับต้องได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีร้านกาแฟหรือ หน้าบ้านหรือกำลังสร้างบ้านนะครับ ก็เอาไปตกแต่งบ้านนะครับ แก้วสารพัดนึก นะครับ แล้วก็มีสุขสมใจปองราคา 300 บาท
300 ค่ะ
นะครับ
เป็นไม้แยกหน่อ
มาเยี่ยงหนอ นี่ครับ สุขสมใจปอง นะครับ แล้วก็จะมีกุมารดำเรียกทรัพย์ด้วยนะครับท่านผู้ชม กุมารดำเรียกทรัพย์ราคาเท่าไหร่ครับชายนี้
ตัวนั้น350
350 ลักษณะของกุมารดำเรียกทรัพย์นี่ครับ
ค่ะ
ใบจะดำเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ดำ
ใบดำค่ะ
ใบดำ
ใบดำก้านดำเลยค่ะ
นี่ครับ ใบดำก้านดำนี่ครับ มีฟอร์มใหญ่ไหมครับ
นี่ค่ะ
เอาเรามาดูฟอร์มใหญ่ของกุมารดำเรียกทรัพย์
ตัวนี้ไม้เสริมสิริมงคลเลยค่ะเสริมโชคลาภ
นี่ครับ
มีไว้ประดับบารมี
กุมารดำเรียกทรัพย์ใหญ่มากฟอร์มใหญ่ปลูกกี่ปีแล้วครับฟอร์มนี้
ตัวนี้12 ปีได้แล้ว
โอ้12 ปีปลูกนานมากนะครับ กว่าจะได้ไซส์นี้ ต้องอดทนเลยนะครับ เนี่ยครับปลูกจนสามารถที่ลูกเข้าโรงเรียนได้เลยนะครับนี่ครับ ดูลักษณะไซส์ก็คือรากดำเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คือมันดำแบบดำเสน่ห์ดำ
ดำหมดเลยอะค่ะ
เวทมนต์ดำนะครับดำมนต์ขลังดำเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ นี่ครับท่านผู้ชม แดดก็คือให้แสงรำไรเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
นี่ครับปุ๋ยก็คือเหมือนกับบอนสีเลย
เหมือนกันค่ะ
เหมือนสีให้น้ำแล้วก็ชอบขี้วัวเห็นมีขี้วัวด้วย
ใส่ออสโมโคสได้ ใช่ใช่ค่ะ
นี่ครับขอดูหลังใบหน่อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันโอ้โห ดำเหมือนถ่านเลยนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ มันเหมือนไม่เหมือนต้นไม้นะครับ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ มันสวยงามมาก มันดำมากเลยนะครับ ไม่เหมือนต้นไม้เลยนะครับ เหมือน มองเหมือนของปลอมนะครับ ในกล้อง แต่เวลาเราไปจับมันเป็นของจริงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อ่อนช้อยเลยนี่ครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าร้านของร้านนินวดีนะครับ วันนี้พามาชมในส่วนของเสน่ห์จันทร์ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ